เบื้องหลังการเป็นดาราหนึ่งวันพี่น้อง แม่แซม
ได้อยู่นะ
เอามาเด็กก็หูดได้
ว่า
ชั้นเดียว
เราใส่หนึ่งชั้น
เอาตีตกใจเบิด
ชั้นเดียวแบบไหน
อันตัง
แต่ก็หูดไปได้ไง บืน
เออ
ร้านดูสูงส่งมาก
สุด
ก็สูงส่งอยู่แล้ว ลูกฉันเป็นคนดี
นาฬิกาเรียนละล้านนะครับ ซื้อจากที่ไหนครับ
นาฬิกาพระท่านให้
อันนั้นไม่ใส่วะ
1.2 ล้าน
วันนี้ได้ไหมนี่
ชุดวันนี้อยู่ที่
ชุดอย่างนี้เราออกคอนเสิร์ตได้เลยนะ
เท่าไหร่ไม่เดียว
อ่ะ
ชุดแสนเท่าไหร่นะ
สู้นี่ครับไปออกมืออนบอ
อันนี้12,000ชุดหนึ่ง
12,000ยังไม่ถึงแสนนะครับ
เสื้อยีนตัวนี้ทำมาจากหนังจระเข้
ให้มันสูงเป็นโคตรแน่
สองชั้นหรืออันเดียว
อันเดียวก็พอกลัวเป็น
อันนี้เนาะ
เจ้าไหนเจ้าไหนเจ้ายาวหรือเจ้าสั้น
เอาอันยาวซะ
สายงาม
เออ แมนติ
วิเชียตากล้องอะไร
ป๋า
นั่น
มองเช้ามาทีมเฮา
ดูนะครับผมกับการเป็นโค้ชรายการทีวีเวิร์กพอยต์หมอลำไอดอลซีซั่น2
สีดำใส่เมื่อวาน
หมุนครับหมุน
แขน หรือใส่เพชรจะได้ออกมา
สร้างฟ้ากับบ่คือสร้างฝนบอลตนไอ้ได้บ่
แล้วเราไปเต้นเพลงซีแกมอยู่หน้าป้ายเวิร์คพอยท์ข้างหน้า
เออเครื่องประดับยังไม่ได้เอาให้ฉันใช่ไหมทั้งหมด
ให้เขา
หมู่บ้าน
ยัง
กำไลกำเลย
แม่เนี่ยยี่เนี่ยกระจกมาเลย
อะไรไม่ได้หรอก
ขอบใจเด้อ
ใส่แหวน
ไม่ตามก็คือไม่ได้เนาะงานต้องตามเนาะ
คนก็ยากหรือเปล่า
หนึ่ง
วันนี้คนมาสมัครเป็นร้อยคนพี่น้องทีมเพื่อนพี่ได้ให้ได้ดีจะเลือกได้เพื่อนเลือกว่าจะโค้ดได้นี่ทำใจลำบากคนมาสมัครเป็นร้อยเลยพี่น้อง ว่าเป็นอย่างดอก
เลือกให้เหลือคนเดียว
อย่างเข้าไปแข่งน้ำเขา
เอาแบบ เดี๋ยว
ถ้ามีเป็นผู้เข้าแข่งขัน
เข้าไปแข่งขันด้วยหนู
เจ้าคือว่าไปหาแต่งตัว
เข้าไปตัดสิน
ฮะ
คือว่ามาสมัครคือกัน
ไม่เป็นผู้ติดตามศิลปิน
พับไหม
อะไร
ประมาณนี้แหละเดี๋ยวปล่อย
พับเลยไหมพับ
ภาพเลยครับ
เอาลงก่อน ใช่
เก่ามาก
วันนี้เป็นไงบ้างชุดพี่เดียวผ่านไหมนี่
แต่งมาพีดมานี่ชุดเป๊ะ
เมมค่ะ
เมื่อนี้ฉันเลือกชุดนี้ฉันกับเบิ้งเองอยู่ฉันกับจิมอยู่
มือว่านเป็นยังไงเอา
แล้ว คอนเฟิร์มกันอยู่ฮะ
มือว่านมันหอยอยู่แขนไม่เดียวกันหรอครับ
อะไรล่ะ
เสียมือว่านคือเด็กไปใส่
อ๋อ อย่ามาหาหอยดูลายเด้อเสือในมันอย่ามาหาหอยเด้อเขาได้จะใส่ยีดี
นึกว่าเสียใช่อันนั้นติ
เราเป็นคนเชื่อฟังแบบ
คอสตูมเหรอ
คอสตูมเราเป็นคนรับฟัง
ช้างหน่วยกางเกงไหมน้ำอันสีแดงๆไหมอัน
มีเดียวแล้วใส่อยู่เด้อ
<laughs> เขาเอิ้นหยังก็จีสติงมือยังก็
นี่นะจ๊ะสุด
ใส่ชุดนี้
เรื่องใหม่กับพ่อ
ดูไปไหน
ดูผอม
ก็บอกแล้วไงชุดนี้มันดูผอมคุณเอาชุดนี้ออกคอนเสิร์ตไหมพวกนี้
ได้นะ
ชลบุรีได้นะไม่ติด
ใช่เสิร์ฟอะไรดี
เอาพัทยาดีกว่า
เบเซอร์
นี่เลือกจาก
คันนักซีเอฟซีนี่สิถึงใจอยู่
บ่ถือบ่หักบ่ถือ
ให้เดา ให้เดา
ต้องหัดก็นี่ถือ
มันบ่หาดกางเกงมันบ่หาด
ได้กระดาษสนิทมาเก็บว่าหัก
เป็นไร
คันเขาสีฮักจมเก้งเขากะฮักไงคุณพี่อย่าง
เที่ยวเก่งปันใดกะฮัก
เรียกกูเลยคุณ
เป้ารู้กันได้กะฮัก
กินเหล้าเก่งชูมือกะฮัก
เรียกเตนวะ
โอ้ย
ที่ใด
สิมาเตะ
นึกว่าเตะตระกูลตัว
เพลงสาวนั่นพี่หนาวสาวโอม มันเตะอย่าง
มันสไตล์นี้เนาะ
พี่หนาวสาวโอมเธออัน สองสาวนั่นล่ะสองแฝด
ตัวเต้นตะกี้
ซึ่งมือเนี่ยนั่งดังเนี่ยนั่งกันใส่อันเข็มขัดอยู่รถแฮนั่งกันร้องเพลงแบบรถแฮคิวเรียกว่าเมีย
กินเลยอ่อน
ตะกี้เต้นให้
เนื้อยัง
อย่างโตกันเป็น
เออเนื้อยังเสื้อนางร้องเพลงมาแล้วนางก็เก็บว่าเอาเข็มขัดรัดไว้ตรง รถแห่แล้วก็เปิดประตูให้
เคยมาเราไหม
พี่หาเธอเคยมาวงเก่าเคยมารับเชิญวงเก่าอยู่
มาอยู่
มาหลายครั้งอยู่นะ
มาหลายอยู่
ดื่มกาแฟดำทุกวันเพื่อสุขภาพพี่น้อง หัด มาทานกาแฟดำทุกวันเนี่ยคือแบบดีมากเลยนะ
ผมยาว
ตอนเช้ากินกาแฟ
เท่ๆเลยเดี๋ยวเขาเปิดเบิ่งกันนะ
ตอนเย็นกิน
เป็นไงบ้าง
มันต้องทำ
แต่ว่าเวลาผมยาวทำผมเนี้ยมันเวลาผมยาวทำผมเนี้ยมันก็โอเคนะแต่ว่าไม่ยากไปเห็นผมอีกที เห็นบางเสาร์ฉันตื่นได้เห็นบางเสาร์ตื่นขึ้นมา บนตื่นขึ้นมากกลัวมันอัน กุยสยุม
นั่นแหละ
เฮ้ยอุ้ยอุ้ย
อูยูตูซูตีซียู
เสร็จมาแล้วสวย
เอาบานนี่
พี่
เอาบาทนี้
ย่อง
พี่อยากพูดเกี่ยวแบบรำไทยเชียวอยากพูดเกี่ยวแบบรำไทยรำไม่สาวไทยคนกันใจไอ้สั่นลำเจอนนนางซัก ลองมาล่ำบอกกี่หรอพี่น้องแต่ว่ากับเฮ็ดซี่อื่นมาล่ำ
ไปพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผม
เพิ่นอาจจะเลือกห้องเพราะว่าเขาเคยสั่งผลงานหมอลำไว้เข้าใจบ่บางคนกับสีดามาอยู่เอ้าคือว่าแม่หมอลำคือว่าเป็นโค้ชรายการหมอลำไอดอล
มันเป็นค่ายเพลงไง
ก็เคยทำเพลงหมอล
ก็เพลงหมอลำดังสุดในค่ายแล้วจ้า
จ้า
มันมาสั่นกับกระลองทว่างทุกเมืองอยู่เพื่อกสินประจักษ์โดยผลงานการแสดง โชว์คำหมั่นก่อน เริ่มแล้วไง battle หนึ่งแล้วนี่รายการอันนี้คือเริ่มรายการเราต้องสู้แล้ว
ำสู้กับใคร
กับตัวเอง
ไม้กับ อีกสี่สามสี่คน
สู้กับบอสโจกับดิวจิตรชริยากับแอนอรดี
เอ อ เจอกันหน่อยเหรอลูก
เจอกันหน่อยสิ เจอกันหน่อยสิพี่โจยมนินทร์ โอ้ยไม่ได้ดิเขาเป็นแชมป์เก่าดิ พูดถึงคือเอาแชมป์เก่ามาสู่กับฉัน
ถ้าซีซูได้ที่มาดู
ใช่ไหม แล้วก็ใช่ไหมแหม
เอาแชมป์เก่ามาสู่กับฉันปาติโท แบบนี้ฉันก็กลัวอยู่ดิ
เราจะเติมจนกว่าเขาจะมาตามมาหา
เขาก็ได้ยินอยู่หน้าห้อง
นั่น
เขาเบิ้งกล่องบ่
ไม่มี
ขอเขาว่าไม่เอาห้องติดกล้องวงจรปิด
เพราะว่าพูดตลอด
พูดให้คนอื่น
ว่าพูดกันเอง
อุ้ยวันนี้มีไลฟ์สดนะครับที่ วันนี้มีไลฟ์สด
เพจของเว็บไซต์มาลำไอดอล
ใช่ครับ
เขียนไปเลยมาลำไอดอล
อย่าลืมครับอย่าลืมเดี๋ยวจะแชร์อยู่ครับผม
เป็นเพลงโบราณ
อย่าลืมนะอย่าลืม
เดี๋ยวไปเจอกันในรายการครับผม
อันนี้กินเด้ออันนี้
กี่โมงเลย
ไม่ใช่
บอกกับบอกเนี่ยที่ล่ะ
เดี๋ยว กินกาแฟอยู่นี่กาแฟเพื่อสุขภาพ
กินกาแฟยังคือตาฮี่เลย
หัดทานกาแฟดำมั่ง
ตอนเช้าทานกาแฟ
ตอนเย็นก็ดื่มนมก่อนนอน
นะครับ
นมโซดาเหรอ
นมโซดาเอ๊ะมันมีไหม
อันนี้ ข้าวเขียว
เมนูนมโซดามีไหม
ข้าวเมาบ่
มี
จีวัดอึแตงมัดขึ้นบ่
เขาเขียวเขาเอิ้นเขายัง
เว้ยไม่มีนมเปรี้ยวโซดานะ
เขาเมา
เออน่าเคยกินอยู่เคยกินอยู่
เขากินลดน้ำหนัก อ๋อ
ผู้เข้าแข่งขันไอ้ผู้เข้าออดิชั่น100 คนทำไงดีนี่ ทำใจลำบาก
ถ่ายรูปค่ะ
โอ้มันนี่ขึ้นรอแท้ แต่ว่าเอ็น ปูปุงอยู่
ไม่เป็นเอล
มาแล้ว เพิ่นคอแล้ว
นะ
อันนี้รายการคนแรกของเรา อันนี้รายการคนแรก
ตรงข้ามเหรอ อันนี้กับตรงนู้นใช่ไหม
อันนี้ที่จะหอมเก็บฟองให้เราเนี่ย
ของบ้านมีรายการหรือว่ารายการอยู่นี่ ครับผม
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่บิ๊กได้เลยไหม
ได้เลยครับ
เดี๋ยวพี่มังกี้รีบนิดหนึ่ง
บอคอน1 นาทีถ่ายรูปข้างวี
ไว้เจอกันครับผมในไลฟ์สดครับ ที่เพจหมอลำไอดอล ครับผม
บึงข้อดี
ยืนตรงนั้นแหละค่ะบอส
เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งกันว่าผู้ใดนะครับพี่น้อง TC เข้ารอบสีน้ำเงิน <laughs> ตื่นเต้นแห้งพี่น้องเจอกันจ้า
พี่ลองเช็คใหม่นะครับ
ไปเจอกันครับพี่น้องในไลฟ์สดเด้อ นี่ทีมงาน
ฝากด้วยนะคะเบอร์1ค่ะเดี๋ยวจะเข้ามาออดิชั่น
น้องอะไรครับ
น้องมาเดี่ยว
โอเคครับน้องอะไรครับ
ครับพี่เบอร์2ครับนัตตี้ครับ
สวัสดีครับน้องอะไรครับผม
สวัสดีค่ะน้องซัมมี่เบอร์3นะคะ
เอาสักท่อนหน่อยครับผม น้องนัท
โอ
เศร้าเศร้า
้
สวัสดีค่ะ
ไปขับรถละคือแล้ว
ผ่านเลยใช่ไหม